สวัสดีครับผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับพบกันอีกแล้วกับคลิปหัดเล่นกีต้าร์โปร่งนะครับ คลิปนี้จะเป็นการสร้างกำลังนิ้วนะครับพร้อมกับไล่สเกลอย่างง่ายๆแล้วก็ฝึกการควบคุมนิ้วนะครับเบื้องต้น กำลังนิ้วนะครับจะเกิดจากการที่เรากดสายให้นานกว่าปกตินะครับหลายคนเข้าใจผิดว่าการกดเร็วๆเนี่ยจะช่วยให้นิ้วเราไวขึ้น แต่ว่ามันจะไม่มีกำลังนะครับการกดสายให้นาน ทำให้เราออกแรงมากกว่าปกตินะครับ ทีนี้มาดูสเกลเบื้องต้นนี้เป็นสเกลที่ผมใช้ฝึกเมื่อตอนหัดเล่นใหม่ๆนะครับตามหนังสือนะครับก็คือเล่นสาย6นะครับสายเปล่า ผมจะเรียกว่า0นะครับ ช่องที่0ต่อมาช่องที่1ใช้นิ้วชี้นะครับช่องที่3นิ้วนางกดให้นานนะครับเราจะสู้มันใช้แรงทีนี้เวลาออกแรงกดนะครับผมจะออกแรงจากข้อมือ นะฮะส่งแรงเข้าไปเหมือนเราตบอย่างเงี้ยฮะ ต่อไปสาย5นะครับ0ช่องที่2 3เวลาสลับนิ้วมานะครับให้ยกนิ้วด้วยนะครับนะฮะจากช่องที่2เนี่ย มาช่องที่3เนี่ย ปล่อยนิ้วกลางครับปล่อยนิ้วกลางเฉยๆนะครับไม่ต้องกระดกนิ้วนะฮะอย่างนี้ไม่เอานะครับ ต่อมาช่องที่4สาย4นะครับช่องที่0 2 3ช่องที่3นะครับ0 2มี2ตัวโน้ตนะฮะ ช่องที่2นะครับสาย2นะครับช่องที่1สาย1นะครับ0 1 3นะครับทวนนะครับ0 1 3 0 2 3 0 2 3 0 2 0 1 3 0 1 3ทีนี้ไล่กลับนะครับเราก็จะไล่จากนิ้วนางมาก่อนช่องที่3ก่อนนะครับ จนเราสามารถที่จะใช้3นิ้วนี้คล่องก่อน ตอนนี้วิธีดีดเราจะดีดใช้นิ้วโป้งก่อนก็ได้นะสำหรับคนที่ยังไม่ถนัดในการใช้วิธีการดีดนะครับ ทีนี้เคล็ดลับต่อมานะครับก็คือการฝึก3นิ้วที่เหลือผมจะไม่ใช้นิ้วชี้นะครับก็คือเอาไว้หลังนัดนี้ก็ได้ฮะ0 1 3 ใช้นิ้วก้อยแทนนะครับเป็น0กลางแล้วก็ก้อยนะครับ0 2 ใช้นิ้วนางนะครับแล้วก็ก้อยกดนานๆนะฮะแล้วคลายนิ้วออก0 2 คลายแล้วก้อยแล้วก็คลายออกนะฮะวิธีการคลายก็คือปลดน้ำหนักของข้อมือออกนะครับออกแรงกด คลายมือออกแล้วค่อย ขยับนะครับนิ้วต่อไปนะฮะ เวลาที่เราผ่อนคลายมือเนี่ยนิ้วเราจะสามารถที่จะ กระดกนิ้วได้นะครับขยับได้ไวนะครับถ้าเกิดเราไปเกร็งเนี่ยนิ้ว เราจะเกร็งทั้งหมดเลยนะครับผม ต่อมานะครับสาย3นิ้วนาง สาย2นิ้วกลางก้อย กลางก้อยนะครับ กดให้นาน ก็ ฝึกนะครับด้วยความใจเย็นแล้วก็ใส่ความรู้สึกกับมันนะฮะ ไม่ใช่ดีดเบาๆกดเบาๆอย่างนี้นะครับ ให้รู้สึกว่ามันสนุกอะฮะ ใส่ความแรงกับมันไปก่อนก็ได้เราจะค่อยมาควบคุมแรงในการใช้ทีหลังเพราะว่าปัจจัยแรกของการฝึกเนี่ยที่ผมให้ความสำคัญก็คือการสร้างกำลังของนิ้วนะครับก็ อย่าลืมนะฮะ ลองไล่สเกลตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนนิ้วให้ครบตามที่ผมบอกรับรองกำลังนิ้วเราจะเพิ่มขึ้น อย่างไม่น่าเชื่อนะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งหัดเริ่มต้นในการเล่นกีต้าร์โปร่งครับผมสวัสดีครับ